เล็บประขบเป็นหนองอะไรเงี้ย
เอามาเขียวอ่ะทำไมอ่ะ
อืม ไม่รู้มัน
ไปโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันผูกอะไรกัดกันขนุน
ต้องสะกิดมันออกแล้วแม่ เดี๋ยวโหปวดหน้าดูเลยแหละ
เดี๋ยวก่อน ไปยาหมอง
ไอ้หนองนั้นอ่ะ
เดี๋ยวจะติดออกเอากอเข็มพอไปก่อนแล้วถ้าติดก็จะเอายาหมองยัด แล้วก็ปิดไอ้เนี่ยปิดพลาสเตอร์ไปสองคืนไม่แกะก็ลอกหาย
เอาเข็ม
ไม่รู้ก๋อยขนุนก๋อยมะม่วงไอ้ยก๋อยกล้วย ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
นี่มันสุกคาต้นเลยเหรอแม่
เปล่ามาปมๆของคืนนี้ละคืนของคืนไก่กัดหวาน
หน้าไปแล้วไง
ส่งเสียให้เขาเรียนมหาลัยจบ
น่ะผ่านหน้าไปแล้วไง
คนใจบุญ
ผ่านไปแล้วอ่าเดี๋ยวก็วนมาอีกรอบนะ
เดินลื่น
ก็ดูการเงินการอะไรก็ต้องปล่อยเขารู้รู้ว่าคนหน้าที่อะแต่เขาจะกลัว
มกรากุมภา